ผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องหมูแดงโดยฉากนี้จะเป็นฉากที่ก้อยกับเมจิต้องมีการตบตีกันและแน่นอนว่าการตบครั้งนี้ต้องเป็นการตบแบบหลอกๆเพื่อไม่ให้ต้องเกิดการเจ็บตัวกันขึ้น
เอาแค่นี้ ตบเบาๆ
หลังจากนัดแนะกันเรียบร้อยแล้วว่างานนี้จะเป็นการตบหลอกแบบเบาๆการถ่ายทำจริงจึงเริ่มต้นขึ้น
อีหมูแดง อีตัวมาร
คุณพระช่วยจัดเต็มมาก แอะ เมจิคะอันนี้เนี่ย เบาๆสุดแล้วชิมิคะ คุณผู้ชมคะแม้จะโดนนางร้ายตบตีอย่างหนักขนาดไหนแต่นางเอกอย่างก้อยนั้นก็ไม่มีทางจะลุกขึ้นสู้ได้เลยเพราะผู้กำกับสั่งมา
ก้อยนางเอกนะ ตบแบบนางเอกเป็นไหม เรานางเอกนะรวมหน่อย
ว่าแล้วก้อยรัชวินจึงก้มหน้าก้มตาให้นางร้ายตบข้างเดียวต่อไป
ใช่ใช่
แอะ
ไป
เออ เออเออเออก็ก้อยคะ อันนี้ตบแบบนางเอกแล้วเหรอคะเนี่ย
ฉันก็สู้คนค่ะฉันก็สู้คนฉันก็สู้คนนะคะ